ในส่วนของที่เจอพัวพันทุนเทาของ DSI เนี่ยไม่ใช่เกี่ยวข้องกับ MOU Prime Opportunity จะเป็นกับส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายการฟอกเงินเครือข่ายการสแกมเมอร์ที่มีสสพัวพันจากหลายพรรคด้วยครับ
ค่ะตอนนี้เราเป็นสสชุดปัจจุบันที่เพิ่งพ้นตำแหน่งไปใช่ไหมคะ รวมถึงผู้สมัครตอนนี้ด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ก็มีผู้สมัครด้วยครับแล้วก็มีทั้งคนที่เป็นสสมาก่อนและเป็นผู้สมัคร
พอจะบอกได้ไหมคะว่าประมาณกี่พรรค
ขั้วไหนสิ
เดี๋ยวรอชมดีกว่าครับนะครับแต่ว่ามากกว่า1พรรคครับผม อันนี้เดี๋ยวต้องถามท่านรัฐมนตรียุติธรรมว่าพร้อมเมื่อไหร่ครับแต่ว่าเบื้องต้นก็6หลักฐาน6เส้นเงินเพราะฉะนั้นก็ ชัดเจนครับทุกอย่างชัดเจนอยู่แล้วไม่งั้นไม่ออกมาพูดจริงๆสิ่งที่ยังไม่ชัดเจนมีเยอะกว่านี้เยอะแต่ว่าเราเอาแค่พิสูจน์ทราบชัดเจนก่อนก่อนจะพูดต่อสังคม
แล้วยังจะมีทยอยออกมา
มีครับมีครับ
ตอนนี้เบื้องต้นประมาณกี่คนคะที่
ก็ตามที่ท่านรัฐมนตรีพูดครับ
10 คน